สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้คนดังก็สิ พามา เที่ยวงาน วันอสม ทางอำเภอเลิงนกทาเพิ่นก็ได้จัดวันที่ 27 เนาะ ปกติมันต้องเป็นทุกวันที่ 20 มีนาแต่ว่าเพิ่นเลื่อนมาเป็นวันที่ 27 เพราะว่า หาความพร้อมตรงกัน โอ้พี่น้องไอ้คนหลายอสม 1,000 2,000 คน กำลังย่างเข้าร่วมงานกัน นี่พี่น้อง
มาหลอดนะเดียวกันนี่
เบิดอำเภอ ของอำเภอเลิงนกทา หลายเดิน ตอนนี้กำลังย่างเข้าร่วมงาน
ตรงไปเลยได้นี่เต้นดีเด้อเลยเห็นอยู่นี่ข้าวๆนี่เต้นเลย
ผู้ขายก็มี ตอนนี้กำลังนำหากันอยู่ ผู้คนมาก่อนคนมารถหลายคัน ผู้มาก่อนมาหลัง กำลังนำหากัน พี่น้อง วันอสมแห่งชาติประจำปี พี่น้องเบิ่งพี่บอกคนจัดงานข้างล่าง
โอ้
เก็บภาพปีละเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้จัดมานี่ ตั้งแต่ช่วงโควิดบ่มีงานเลย เพิ่งจะมีโอกาสนี่ล่ะไปจัด ฟังว่าเสียงจักเสียงหยังเป็นเสียงหยัง
ก่อนอื่นค่ะ ขอกราบ
นำหากันก่อน
ทุกท่านครับสวัสดีครับ
โอ้
ครับขอต้อนรับ วันอสมแห่งชาติครับวันนี้เราถือว่าเป็น วันอสมแห่งชาติของอำเภอเลิงนกทาวันที่ 27 มีนาคม 2567 นะครับตามสโลแกนอสมทั่วไทยร่วมใจให้บริการสุขภาพ ปฐมภูมิทุกวัยนะครับ ครับ
ทำเด็กก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ผอครับ
ครับ
ผอครับเจ้าหน้าที่มัน
ที่เรา
นี่คือว่า ของรพสตช่องเม็กเจ้าของ
เพื่อความ
ทำเด็กก่อนพี่น้องเลย
บริการ
ทีมเนี้ย
คลิปเนี่ย
ฮะ
คลิปเดียวขึ้นสิค่ะ
ที่ได้หลายอยู่ เราอสม ไม่เคยหยุดหย่อน เมื่อแรงลงคลิป เมื่อแรงออกคลิปโทรทัศน์ องค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจากกี่วงเหนือดวงมารอสม.หมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม ไม่
อสมนั่ง